ที่สนาม เจ็ดสิบสองพรรษามีนบุรีนะครับก็ บี ซี เทโรศาสนาลงเวลาเดียวกันกับเมืองทองแล้วก็นำก่อนนำเร็วนะฮะ สี่นาทีเอกภูมิพุทธารุ่งโรจน์ครับหลุดเข้าไปยิงประตูแรกของเขาในลีกปีนี้
คือมีคนที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนลงมาตลอดนะฮะทางด้านของ บี ซี ปีนี้
ก็ตัวหลักๆที่เจ็บเริ่มจะกลับมาแล้วดูอีกทีครับจังหวะยิงหักข้อลูกนี้ของเอกภูมิ
นี่เบสิกการยิงพื้นฐานเลยนะครับลูกยิงประตูเลียดเลียดที่เสาสองครับถ้าเท้าขวายิงมุมเสาสองเนี่ยแหละครับถูกสูตรทุกอย่างเลย
ไม่ต้องแรงมากนะครับ
ใช่ครับ
ออกนำเร็วนะครับสงขลาเองก็สู้ครับแล้วมีโหม่งลูกนี้ข้ามคานออกไป
นี่แหละครับความเฉียบคมของกองหน้ายังแตกต่างกันอยู่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้สู้ไม่ได้นะครับเนี่ยได้โอกาสตลอดเลยนะครับเนี่ยแหละครับ
ดู จังหวะจบลูกนี้เป็นทางด้านของเอกชัยนุ้ยขาวนะครับ
เล่นแบบนี้นี่ไดกิโวยเพื่อนแล้วฮะ
เทโรก็ ลุยขึ้นมาเหมือนกันครับเอกภูมิเปิดข้ามมาโชชิโมจิคนเดียวในกรอบช้าไปหน่อยครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายโดนจิ้มออกหลังไปได้
เขาบอกว่าถ้าจะยิงห้ามง้างใช่ไหมฮะคุณเบกุล
ใช่แต่ต้องชมเชยนี้นะครับชัยรัตน์มาสกัดจากด้านหลังนะไม่ฟาวด้วย
ครับช่วยไว้ได้อีกครั้งหนึ่งของ บี ซี เทโรขึ้นมาแล้วได้โขกโอ้โห กล้องจับไกลๆนี่ แอบงงเหมือนกันนะระหว่างจอร์จี้เวลคัมกับคนนี้ครับ กิลเบิร์ตกุมสันนะครับที่มงหลุดก็กรอบไปอีกครั้งหนึ่งเอกภูมิวันนี้มีโอกาสแต่ว่ายิงลูกนี้หลุดกรอบไปเองครับ แม่จอร์จี้เวลคัมนี่โวยเลยคือข้างหน้าเนี่ยมีมีเวลคัมรออยู่
ใช่
โอ้แต่เทโรมาครึ่งแรกดีแต่ครึ่งหลังครับสงขลาได้ชิปลูกนี้โอ้โห ปัดไว้ได้ครับทศพร จังหวะเห็นเหมือนทศพรออกมาไกลนะครับก็เกมแลกกันอยู่สักพักเทโรได้ลุยขึ้นมาโดยกิลเบิร์ตกุมสันแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหจังหวะชาร์จแม้วันนี้เหมือนจะไม่ใช่วันของโชชิโมจิหรือเปล่าครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยหรือเปล่า
โอ้โห
ก็
ลูกนี้
กำกึ่งเหมือนกันนะแต่ว่ายังดีที่ไม่เป็นประตูนะฮะดูแต่ลูกนี้ต้องชม
<laughs>
ทางด้านของกิลเบิร์ตกุมสันลุยมาสวยมากครับ ไม่ได้ครับเทโรแต่เตะพลาดลูกนี้ครับ ดาโก้ราโคสวิชเจอกับเอกภูมิวันนี้มีบทบาทเหลือเกินให้มากิลเบิร์ตยิงเองโอ้โหแล้วซ้ำ ไม่ทันครับโอโอกาสเยอะมากแล้วคนที่ เผยบอลผายมือตลอดก็คือจอร์จี้เวลคัม
อือหือ
เพื่อนไม่จ่ายเลยครับมาที่เอกภูมิวันนี้เด่นมากครับมีส่วนร่วมกับเกมไหลมากิลเบิร์ตง้างยิงอีกแล้ว <laughs> แม่ข้ามคานออกไป สงขลาก็สู้นะครับแล้วโอ้โหหลุดลูกนี้เดียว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 โอ้โหติดเซฟครับจังหวะยิงของเควินเซนครับ ไม่ได้ดูอีกทีครับความผิดพลาดของแนวรับ แล้วเดี่ยวเดียวแล้วเลือกเลยครับแต่แม่ยิงไปตรงตัว พอลูกนี้ไม่ได้ที่ลุยอยู่ตลอดโชชิโมจิลากแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองศูนย์ครับ บี ซี เทโรได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกม ปิดกล่องด้วยลูกนี้ครับดูครับ
ชอบเขาจริงๆล็อกด้านซ้ายล็อกด้านขวาแล้วยิงเลยนี่เขาชอบมากครับโชชิโมจิ
คลาสสิกเหลือเกินนะฮะฤดูกาลนี้